คุณผู้ชมคะนโยบายด้านการท่องเที่ยวของพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้การนำของคุณเศรษฐาทวีสินนะคะก็ประกาศไว้ชัดเจนเป็นนโยบายแรกเลยนะคะที่จะเดินหน้าทำทันทีหลังจากจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยเรามาดูกันดีกว่านะคะมาเจาะลึกกันเลยว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวนะคะของพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญกับอะไรกันบ้างนะคะมีสามเรื่องใหญ่ๆเลยค่ะอย่างแรกคุณผู้ชมคะก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวกนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติจัดโซนนิ่งนะคะสถานท่องเที่ยวต่างๆและสุดท้ายก็คือปรับปรุงสนามบินทั่วประเทศค่ะเรามาดูเรื่องอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติกันก่อนที่จะทำทันทีเลยคุณผู้ชมคะก็คือการยกเลิกวีซ่านักท่องเที่ยวจีนนะคะเพราะว่าวีซ่านักท่องเที่ยวจีนถือว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้ยอดของนักท่องเที่ยวจีนที่มาในไทยหลุดจากเป้าไปกว่าห้าล้านบาทต้องรีบทำทันทีเพราะว่าใกล้จะถึงวันหยุดยาวของชาวจีนนะคะวันชาติจีนที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง แปด ตุลาคมนี้นั่นเองนอกจากนั้นนะคะก็จะมีการเรียกว่าเป็นการผ่อนปรนนะคะผ่อนปรนวีซ่านักท่องเที่ยวประเทศอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นอินเดียหรือว่ารัสเซียแล้วก็ประเทศเมืองหนาวอื่นๆนะคะอาจจะมีการขยายการพำนักในประเทศไทยจาก สามสิบ วันเป็น เก้าสิบ วันอีกด้วยนั่นก็จะเป็นมุมของการอำนวยความสะดวกของนักท่องเที่ยวนะคะจุดที่สองคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโซนนิ่งกันบ้างดีกว่านี่โซนนิ่งนะคะสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเน้นโดยเฉพาะก็คือสถานบันเทิงนะคะผับบาร์คาราโอเกะอยากจะขยายเวลาเพิ่มขึ้นนะคะให้เศรษฐกิจกลางคืนเนี่ยมันคึกคักหน่อยค่ะขยายไปเป็นสักตีสองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นบางโซนบางพื้นที่นะคะยกตัวอย่างเช่นถนนบางลาจังหวัดภูเก็ตเป็นต้นส่วนจะเป็นที่อื่นๆมีที่ไหนอีกบ้างเดี๋ยวต้องรอพิจารณากันต่อไปนะคะและสุดท้ายการปรับปรุงสนามบินทั่วประเทศคุณผู้ชมคะแล้วก็จะมีการสร้างเพิ่มสองแห่งด้วยนะคะก็คือที่เชียงใหม่และภูเก็ตเพราะว่าพูดถึงสองจังหวัดนี้แน่นอนเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนักท่องเที่ยวแน่นมากคุณผู้ชมมันแทบจะเกินขีดความสามารถการรองรับของสนามบินแล้วก็จะต้องมีการเพิ่มแล้วก็มีการสร้างใหม่นั่นเองนะคะมาดูท่าทีจากผู้ประกอบการนะคะภาคการท่องเที่ยวของไทยกันบ้างนี่ท่านนี้เลยค่ะ คุณอดิตชัยรัตนานนท์นะคะเลขาสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวบอกว่าแหมฟังแบบนี้จากพรรคเพื่อไทยแล้วเห็นด้วยค่ะสนับสนุนนโยบายท่องเที่ยวว่าจะต้องเป็นเรื่องที่เร่งด่วนที่สุดให้ทันกับไฮซีซั่นสี่เดือนสุดท้ายกันยาถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะกระตุ้นนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาเที่ยวไทยให้มากขึ้นโดยเฉพาะตลาดจีนและอินเดียนั่นเองแต่ก็มีข้อกังวลที่ฝากไปยังรัฐบาลชุดใหม่นิดนึงประเด็นนี้คุณผู้ชมเคยได้ยินข่าวใช่ไหมคะการเก็บค่าเหยียบแผ่นดินนักท่องเที่ยวฟังแล้วก็เอ๊ะเลยคุณผู้ชมก็อยากจะให้ชะลอค่ะชะลอเรื่องของค่าเหยียบแผ่นดินไปก่อนซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลชุดเก่านะคะคิดว่าถ้าชะลอไว้น่าจะเป็นผลดีนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวมากกว่าแล้วก็มีข้อเสนอด้วยบอกว่าช่วยขยายเวลา เปิดสถานบันเทิงถึงสักตีสี่ไปเลยได้ไหมตีสองอาจจะไม่พอนะคะถ้าสักตีสี่เนี่ยคาดว่าอาจจะทำให้เศรษฐกิจธุรกิจกลางคืนเนี่ยมีความคึกคักมากขึ้นเรามาดูตัวเลขกันบ้างคุณผู้ชมคะตัวเลขนะคะการท่องเที่ยวในบ้านเรานี่ทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะประเมินออกมาแบบนี้บอกว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก น่าจะเข้าไทยมาประมาณ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ล้านคนแต่ว่าเอาจริงๆแล้วนะคะก็คือว่าสูงกว่าเป้าแล้วนะคะยี่สิบห้า ล้านคนที่ตั้งไว้ตอนนี้ทะลุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ล้านคนไปแล้วมาดูยอดนักท่องเที่ยวต่างชาติสะสมกันบ้างนะคะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบ สิงหาคมปีนี้นะคะมาแล้ว สิบเจ็ด ล้านคนสร้างรายได้ไปแล้วกว่า เจ็ดแสน ล้านบาทนะคะและคาดการณ์ว่า สี่ เดือนสุดท้าย High Season ของปีนี้นะคะกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเข้ามาเฉลี่ยเดือนละประมาณ สาม ล้านคนถ้าทำได้ตามนี้คุณผู้ชมก็จะเป็นไปตามเป้าที่ทางพรรคเพื่อไทยตั้งไว้นะคะว่าจะสร้างรายได้อย่างน้อยร้อยละยี่สิบห้าของ จี ดี พี หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศของเรานะคะภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งคาดการณ์ว่าถ้าเป็นไปตามนี้นะคะคุณผู้ชมจะสร้างรายได้ด้านการท่องเที่ยวให้กับประเทศไทยได้ถึง สามจุดสาม ล้านบาทภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเอง ฟังแบบนี้เนี่ยก็ดีใจแทนผู้ประกอบการการท่องเที่ยวถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนี้ตามนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวได้นะคะเพราะว่าการท่องเที่ยวคุณผู้ชมคะถือว่าเป็นประตูรายได้ที่สำคัญของประเทศไทยแล้วก็ถือว่าเป็นช่องทางที่รวดเร็วที่สุดนะคะที่เราจะกระจายรายได้ไปสู่พี่น้องประชาชนอันนี้ก็เลยกลายเป็นนโยบายหลักนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาลชุดใหม่นะคะที่อยากจะให้รายได้จากการท่องเที่ยวกลับมาเป็นรายได้หลักของประเทศไทยค่ะคุณผู้ชมคุณนิวคะ
ครับ